เล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่ครับ เขาเองเป็นคนที่ชื่นชอบการขับรถในเวลากลางคืนมากๆ ซึ่งตัวของเขาก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดในทุกๆคืน แต่มีอยู่ค่ำคืนหนึ่งครับ ในระหว่างที่เขาโชคดีได้รับผู้โดยสารคนหนึ่งขึ้นรถมา ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้อย่างปกติ แต่ในตอนที่ผู้โดยสารได้ลงจากรถ ผู้โดยสารคนนั้นได้พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องถึงกับแปลกใจ ผู้โดยสารคนนั้นพูดอะไรกับเขากันแน่ และในค่ำคืนนั้นเขาได้พบเจออะไร ต้องลองรับฟังกันดูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เวลาประมาณเที่ยงคืน สมชาย คนขับรถแท็กซี่วัยกลางคนที่ชื่นชอบการขับรถตอนกลางคืนมานานหลายปี เขากำลังขับรถไปเรื่อยๆ ผ่านเส้นทางที่เงียบสงบในเขตชานเมืองฝั่งธนบุรี ถนนเลียบคลองที่เคยเต็มไปด้วยบ้านคนในอดีต ซึ่งในตอนนี้กลับเงียบเหงา เหลือเพียงแค่บ้านร้าง หญ้าขึ้นรก และเสาไฟฟ้าที่บางต้นมืดดับ ซึ่งสมชายเองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ใช่คนขี้กลัว แต่ก็ไม่ถึงกับท้าทายโชคชะตา เขาบอกว่าตัวเขาเองมักจะคุ้นชินกับการขับรถในยามค่ำคืนมากกว่า สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่ามันได้เงินดีและไม่ต้องพบเจอกับรถติดมากมาย ถึงแม้ว่ามันจะดูเปลี่ยวและดูน่ากลัว แต่มันก็คงดีกว่าที่จะมานั่งทนรอไฟแดงนานนับหลายชั่วโมง ในช่วงกลางดึกของค่ำคืนนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติครับ จะแตกต่างกันก็ตรงที่ว่าสภาพอากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวเล็กน้อย ไม่มีลม แถมท้องถนนก็ว่างเปล่า ไร้ผู้คน รถราบนถนนก็บางตา จนแทบจะเหมือนกลายเป็นเมืองร้าง ในขณะที่สมชายขับรถผ่านซอยซอยหนึ่งที่มีบ้านเก่าตั้งอยู่เพียงไม่กี่หลัง ไฟหน้ารถของเขาก็สะท้อนกับร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินออกมาจากในเงามืด ผู้ชายคนนั้นแสดงออกทำท่าดีใจ รีบใช้มือโบกรถของเขาในทันที ไม่ใช่เพียงลูกค้าคนเดียวที่รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าสมชายก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เขารีบชะลอรถจอดเข้าที่ข้างทาง พร้อมกับส่งเสียงทักทายในทันทีว่า ไปไหนครับพี่ ผู้ชายคนนั้นดูท่าทางสุภาพ แต่งตัวมิดชิดแบบคนทำงาน เขารีบกระโดดขึ้นมานั่งที่เบาะหลัง พร้อมทั้งแจ้งจุดหมายปลายทางว่าให้สมชายไปส่งที่บ้านของเขาที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เขาบอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกด้วยว่าบ้านของเขาอยู่ลึกสักหน่อย แต่ว่ารถเนี่ยเข้าไปได้อยู่ สมชายฟังแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่านี่ก็คงเป็นลูกค้าธรรมดาอีกคนหนึ่งทั่วไป ที่เขามักจะพบเจอในช่วงตอนกลางดึก เขารีบออกรถมุ่งหน้าสู่อำเภอบางบัวทองในทันที เวลาผ่านไปไม่นานในที่สุดรถของเขาก็ขับเข้ามาในซอยจนได้ ซอยนี้ทั้งลึกและเปลี่ยวกว่าที่สมชายคาดเอาไว้ พงหญ้าข้างทางสูงเท่าเกือบหน้าต่างรถ บ้านเรือนน้อยมากๆ ทิ้งระยะห่างเป็นช่วงๆ แถมหลายหลังก็ดูร้างเพราะปิดไฟมืดสนิท ไร้สัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆ เสาไฟถนนกระพริบอยู่เป็นบางจุด บรรยากาศทั้งวังเวงและชวนให้นึกถึงข่าวร้ายๆที่เคยได้ยินมา เวลาผ่านไปสักพัก และในขณะที่รถใกล้จะถึงทางออก ผู้โดยสารคนนั้นก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม พี่ครับ ข้างหน้ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ตรงทางโค้ง ถ้ามีคนโบก ห้ามจอดโดยเด็ดขาดนะครับ สมชายได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน เขาเหลือบมองผ่านกระจกมองหลัง แล้วก็รีบถามกลับไปในทันที ว่าทำไมล่ะพี่ มีอะไรหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นบอกกับเขาว่า บ้านหลังนั้นเคยมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น พี่รู้แค่นั้นก็พอ และพี่ก็จำคำผมไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยังไงก็ห้ามจอดรถโดยเด็ดขาด คำพูดนั้นทำให้หัวใจของสมชายเต้นช้าลงอย่างแปลกประหลาด เหมือนร่างกายจะรับรู้ถึงสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยที่สมองยังนึกไม่ออกว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่ หลังจากนั้นผ่านไปไม่ถึงห้านาทีครับ รถก็มาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางจนได้ ผู้ชายคนนั้นจ่ายค่าโดยสารพร้อมกับทิป หลังจากนั้นก็รีบลงจากรถ โดยที่ไม่ได้พูดหรือว่าบอกอะไรเพิ่มเติม สมชายเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เขากลับรถทั้งที่ยังตื่นเต้นกับทิปที่ลูกค้ามอบให้ ทำให้เขาลืมคำเตือนก่อนหน้านี้ไปซะสนิท สมชายขับรถออกมาจากซอยนั้นเรื่อยๆ และอีกเพียงไม่กี่ร้อยเมตรก่อนที่จะเข้าสู่ถนนใหญ่ บริเวณตรงนั้นเป็นทางโค้งรูปตัว เอส ที่พาดผ่านหน้าบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีรั้วเตี้ยๆ ที่หน้าบ้านมีต้นโพใหญ่ แผ่กิ่งก้านลงมาจนเกือบจะถึงถนน ร่มเงาของมันยิ่งทำให้บริเวณนั้นดูมืดและลึกลับจนน่าขนลุก ทันทีที่รถของเขาใกล้จะถึงทางโค้ง ทันใดนั้นเอง สายตาของสมชายก็เห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี เธออยู่ในชุดกระโปรงยาวสีขาวอมเทา ผมยาวประบ่า มือซ้ายของเธอยื่นออกมาด้านหน้า โบกเบาๆ ส่วนมือขวาถือถุงบางอย่างเอาไว้ แสงไฟจากหน้ารถที่กำลังเข้าโค้งทำให้สมชายเห็นหน้าของเธอแค่เพียงแวบเดียว เขาบอกว่าสีหน้าของเธอดูเรียบเฉย แต่ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ เขารู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เป็นจังหวะเดียวกันกับที่สมองเริ่มที่จะย้ำเตือนทำให้เขานึกขึ้นมาได้ว่า บ้านหลังนี้ใช่บ้านที่ลูกค้าคนนั้นเตือนหรือเปล่า สมชายได้แต่นึกย้ำกับตัวเอง เขาลังเลที่จะจอดรถ แต่เมื่อดูย้ำอีกที ก็พบว่าผู้หญิงคนนี้ก็ดูไม่มีพิรุธ ดูเป็นคนธรรมดามากๆ แล้วยิ่งเวลาในตอนนี้ตีหนึ่งกว่าๆ ถ้าปล่อยเธอทิ้งไว้ยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง ก็ดูอาจจะอันตรายไปสักหน่อย เมื่อเป็นแบบนั้นสมชายจึงตัดสินใจที่จะจอดและลดกระจกฝั่งด้านซ้ายลง พร้อมทั้งถามคำถามออกไปในทันทีว่า ไปไหนครับน้อง หญิงสาวคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ด้วยสีหน้าที่ดูเรียบเฉย ก่อนที่จะตอบกลับมาเบาๆว่า ไปพุทธมณฑลค่ะพี่ ไปไหม เสียงของเธอเบามากๆ แต่ก็ชัดเจนมากพอที่จะได้ยินท่ามกลางความเงียบ เธอเดินขึ้นรถอย่างช้าๆ แล้วก็นั่งลงตรงเบาะหลัง ทันทีที่ประตูปิดลง สมชายบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ตั้งแต่เท้าขึ้นมาจนถึงต้นคอ เขาหันมองไปที่กระจกมองหลัง และเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังก้มหน้ามองมือตัวเอง ที่กำลังถือถุงอะไรบางอย่างไว้แน่น สมชายพยายามไม่คิดอะไรครับ รีบออกรถและมุ่งหน้าสู่พุทธมณฑลในทันที รถแล่นผ่านถนนสายเปี่ยวอีกหลายช่วง บรรยากาศในรถเงียบมากๆ สมชายเลยตัดสินใจที่จะพยายามชวนลูกค้าพูดคุย ดึกขนาดนี้แล้วยังออกไปทำธุระอีกเหรอครับ หญิงสาวเงียบ เว้นช่วงสักพัก ก่อนที่จะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ไปหาคนสำคัญค่ะ
Improve efficiency across your supply chains, no matter how big or small your business is. With a complete view of your trade and cash position across borders on one single interface. U O B, one bank for ASEAN.
น้ำเสียงของเธอฟังดูปกติ แต่ว่าไร้อารมณ์ใดๆ ระหว่างที่รถกำลังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ไฟถนนเริ่มที่จะทิ้งช่วงเป็นระยะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไป ทำให้รถวิ่งเข้าสู่ความมืดโดยสิ้นเชิง แสงไฟจากหน้าปัดสว่างขึ้นในความมืด ทำให้ใบหน้าของสมชายซีดเผือดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว เขาเหลือบมองกระจกส่องหลังอีกครั้ง และทันใดนั้นเอง สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันก็ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วครับ ที่เบาะหลังมีแต่ความว่างเปล่า แต่สมชายยังคงรู้สึกว่า เธอยังคงนั่งอยู่ที่เบาะหลัง เพราะยังมีเสียงลมหายใจเบาๆ ดังขึ้นอยู่เป็นระยะ สถานการณ์ในตอนนั้นมันกดดันมากๆ สมชายได้แต่กลืนน้ำลาย พยายามไม่แสดงความแตกตื่นตกใจ มือเกร็งกำพวงมาลัยไว้จนแน่น จนทำให้เหงื่อเปียกชุ่มไปหมด ด้วยความอยากรู้และอยากจะแน่ใจว่าสิ่งที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ สมชายจึงตัดสินใจที่จะหันหน้าไปทางด้านซ้าย และใช้หางตามองไปที่เบาะหลังตรงๆ สิ่งที่พบมันทำให้เขาต้องตกใจไปมากกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิม นั่งเงียบ ก้มหน้าไม่ขยับหรือว่าไหวติง เขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ถูกเลยครับ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่สมชายเนี่ยถึงกับสะดุ้ง เพราะว่าเสียงมือถือที่ดังขึ้นอย่างกระทันหัน พบว่าเป็นสายจากศูนย์แท็กซี่ เสียงเรียกนั้นทำให้เขาได้สติขึ้นมา เขารีบกดตัดเพราะไม่กล้าที่จะหยิบขึ้นมาดู เขายังคงมองตรงไปที่ด้านหน้า ตั้งใจขับรถต่อไปเพื่อให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด แต่หลังจากนั้นไม่นานอยู่ๆหญิงสาวคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ถึงแล้วค่ะ คำพูดนั้นทำให้สมชายรีบชะลอรถอย่างสับสน เพราะว่าถนนเบื้องหน้ามันคือป่ารกๆและไม่มีบ้านสักหลัง เขารีบถามย้ำกับลูกค้าผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งว่าให้จอดตรงนี้เหรอครับ หญิงสาวคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆและสบตาเขาผ่านกระจกมองหลัง สิ่งที่เห็นมันทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีดเลยครับ เพราะว่าดวงตาของเธอขาวโพลนไร้ม่านตา และมีคราบน้ำตาสีดำสนิทไหลออกมาเป็นทาง ถึงแล้วค่ะ สมชายเนี่ยรีบเหยียบเบรกสุดแรง จนทำให้รถจอดสนิทภายในเสี้ยววินาที หลังจากนั้นเขาก็รีบหันกลับไปมองที่เบาะหลังอีกครั้งด้วยความตกใจ แต่สิ่งที่พบคือความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่เบาะหลังอีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นหายไปตอนไหนไม่รู้ หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งที่ประตูรถยังคงล็อก ไม่มีเสียงเปิดประตู และไม่มีร่องรอยอะไรเลย ในตอนนั้นสมชายถึงกับช็อกไปเลยครับ เขาได้แต่นั่งนิ่งๆอยู่แบบนั้น นั่งอยู่ในรถที่มืด เย็นและเงียบ ได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นระรัว ใช้เวลาอยู่หลายนาทีกว่าที่เขาจะตั้งสติได้ และเมื่อรู้สึกตัว สมชายก็รีบเหยียบรถออกมาจากตรงนั้น มุ่งหน้ากลับบ้านในทันที ซึ่งตอนที่ไปถึงที่บ้าน เขายังคงนั่งนิ่งๆอยู่ในรถนานพอสมควรเลยครับ หายใจสั้นสลับยาว สองมือยังคงจับพวงมาลัยไว้แน่น เหงื่อชุ่มไปทั้งตัว หัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุด แม้จะรู้ว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ตาม แต่สมองของเขามันยังคงเบลอไม่หยุดเลยครับ เขาพยายามคิดหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผล แต่มันก็ยากเหลือเกินที่จะหาคำใดมาอธิบายสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาของตัวเอง วันต่อมาสมชายตื่นสายกว่าปกติ หลังจากที่ข่มตานอนได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันยังคงสยดสยองอยู่ในความทรงจำ แต่ชีวิตมันก็ต้องก้าวต่อไป สมชายออกไปขับรถตามปกติ แต่ในใจยังคงวนเวียนกับภาพเมื่อคืน เวลาผ่านไปหลายวันด้วยความสงสัยและความอยากรู้ครับทำให้เขาตัดสินใจย้อนกลับไปที่ซอยนั้นอีกครั้งในช่วงเวลาตอนกลางวัน เพื่อที่จะหาคำตอบ เขาขับช้าๆผ่านทางโค้งหน้าบ้านหลังเดิม ต้นโพใหญ่ยังคงอยู่ตรงนั้น กิ่งไม้ยังโน้มลงคล้ายจะบดบังบางส่วนของถนนเอาไว้ ตัวบ้านยังคงเงียบสงัด ประตูไม้เก่ายังปิดสนิทเหมือนเดิม แต่สมชายก็ไม่กล้าเข้าไป เขาทำแค่เพียงจอดรถมองอยู่ไกลๆ และหลังจากนั้นไม่นานก็ตัดสินใจขับรถออกมา เขาออกมาได้เพียงไม่กี่กิโลครับ สายตาของเขาก็มองไปเห็นวินมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่กำลังจอดรอผู้โดยสารอยู่ที่ปากซอย ชายวัยกลางคนที่ดูท่าทางเป็นมิตรกำลังยืนสูบบุหรี่พิงเสาไฟอยู่ สมชายลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายก็เดินเข้าไปหาและเอ่ยทักทายอย่างสุภาพ พี่ครับ ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ผู้ชายคนนั้นหันหน้ามองมา แววตาของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที เมื่อหลายคืนก่อนผมมารับคนที่ซอยนี้ครับ ตอนขับออกมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกอยู่ที่หน้าบ้านตรงทางโค้ง ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ ก็จอดรถตามปกติ แต่หลังจากนั้นผมก็เจอเรื่องแปลกๆ เรื่องที่อธิบายไม่ได้ วินมอเตอร์ไซคันนั้นฟังแล้วก็ถึงกับนิ่ง ค่อยๆวางบุหรี่ลง หลังจากนั้นก็ถอนหายใจ ผู้หญิงชุดขาวใช่ไหม สมชายนี่ถึงกับชะงัก และถามออกไปด้วยความอยากรู้ พี่เคยได้ยินใช่ไหมครับ วินมอเตอร์ไซค์พยักหน้ารับเบาๆ หลังจากนั้นก็เริ่มต้นเล่าให้ฟังว่า เมื่อปีที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ตรงโค้งนั่นแหละ เธอชื่อว่ามาลี อยู่บ้านหลังนั้นกับยาย คืนนั้นเธอจะออกไปหาญาติที่โรงพยาบาล พอได้รับข่าวด่วนว่าแม่ของเธอป่วยหนัก เธอจึงออกมายืนโบกรถคนเดียวตอนตีหนึ่งกว่าๆ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะในค่ำคืนนั้นเธอถูกรถชนและคนขับก็หนีไปเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาคนแถวนี้ก็เริ่มเห็นเงาของผู้หญิงมายืนโบกรถอยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้นเรื่อยๆ ได้ยินแบบนั้นมันทำให้สมชายขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ แต่ความรู้สึกของเขามันผสมปนเปกันไปหมด เขาบอกว่ากลัวก็กลัวนะครับ แต่อีกใจหนึ่งแล้วก็นึกสงสารผู้หญิงคนนั้นอยู่เหมือนกัน บางทีเธออาจจะยังรอใครสักคนอยู่ รอให้มีคนพาเธอไปถึงในที่ที่เธอไปไม่ถึง เขาได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งดวงวิญญาณของเธอคงจะหลุดพ้นและไปสู่ภพภูมิที่ดีในที่สุด และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณสมชายมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วน่ากลัวดีเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ๆแท็กซี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่พวกเรามักจะได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆและก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าอาชีพแท็กซี่นี้เองมีโอกาสได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆมากมายไม่ว่าจะจากทั้งผีหรือว่าจากทั้งคนฟังเรื่องราวจากกลุ่มพี่ๆเขาที่ไรก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นและขนลุกอยู่โดยตลอด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพแล้วครับที่ค่อนข้างจะสู้งานมากเลยทีเดียวยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆคนขับรถแท็กซี่ไม่เฉพาะอาชีพแท็กซี่นะครับอาชีพที่รับส่งผู้โดยสารขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ